สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้ จะเปลี่ยนมาพามาเก็บแบร์นะคะ เก็บลูกบลูเบอร์รี่นะคะ ดกมากเลย ช่วงนี้ป่าแห้งนะคะ เห็ดไม่มี เราหันมาเปลี่ยนเป็นเก็บบลูเบอร์รี่แทนนะคะ ตอนนี้ เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ วันนี้มีเวลาแค่ สองสามชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง ไปทำงานต่อ เดี๋ยวจะดูว่าเราได้กี่ถัง จะได้กี่ <laughs> สักกี่กิโลนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน จะมองเห็นไหมเนาะ เอาทางนี้สิ นี่นะคะ เราจะมี มันจะมีเครื่องตักนะคะ นี่ เราก็รูดเลยค่ะ แบบนี้กำลังตักง่ายๆเลย ไม่มีใบ ไม่รู้กล้องสายหรือเปล่านะคะ ถือกล้องไม่ค่อยกล้องไม่ค่อยถนัดนะ อันนี้เราเก็บไปแล้ว เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะ ไปเลือก ใบไม้ออกเนาะ ดกมากเลยค่ะ ลูกใหญ่ๆ ตอนนี้คือรีบมาเก็บก่อนก่อนที่ฝนจะตกนะคะ เพราะว่า ถ้าฝนตกแล้วมันก็ จะเปียกเนาะ ป่ามันเปียกแล้วใบมันก็จะ ทำความสะอาดยากนะคะ จะเอาใบออกยาก ช่วงนี้ป่าแห้ง เห็ดไม่มีนะคะ ช่วงนี้ไม่มีเห็ด ต้องหาเก็บอย่างอื่นไปขายแทนนะคะ นี่ค่ะ รูดมาเลยค่ะ เราไปดูตรงที่มัน ลูกใหญ่ๆสิ อันนี้ก็ลูกลิงง่อนนะคะ สีแดงๆ เราก็จะมาเก็บขายเหมือนกัน แต่เดี๋ยวตอนนี้เราเก็บ บลูเบอร์รี่ก่อนนะคะ ดูค่ะ ดกมากเลยค่ะ เยอะมากนะคะ ตรงนู้นก็ถนนนะคะนู้น มองเห็นรถวิ่งนะคะ มองเห็นรถวิ่ง อยู่ใกล้ๆถนนเลย ตอนนี้ป่าแห้งมากเลยค่ะ ฝนไม่ตกเลย ปีนี้ไม่มีเห็ดให้เก็บ อยู่สวีเดนนะคะ เงินเต็มป่าค่ะ ถ้าขยัน <laughs> มีทั้งเห็ด มีทั้งบลูเบอร์รี่ แล้วก็ ลูกลิงง่อนนี่ ไม่แน่ใจนะคะว่า อ่า ปกติภาษาไทยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรเนาะ ลูกลิงง่อน เห็ดก็มีเห็ดหลายแบบค่ะ ที่สามารถเก็บมาขายได้นะคะ ที่สวีเดนนี่ ถ้ามีเวลาเนาะ อันนี้ไม่มีเวลาค่ะ เพราะว่ามีงานด้วยนะคะ ปกติทำงานแต่อันนี้ ก็คือเวลาว่างก็ แวบมานะคะ พอได้เก็บสนุกสนุกเนาะ ชอบชอบเข้าป่า เพราะว่าเงินทั้งนั้นค่ะในป่า ชอบเข้าป่า หน้าร้อนทีไรนี่ตื่นเช้าทุกทีนะคะ รีบเข้าป่าค่ะ ตื่นเช้ายิ่งกว่า วันทำงานอีกนะคะ เข้าป่า มาเก็บมีเวลานิดหน่อย ก่อนที่จะไปทำงานต่อเนาะ นี่นะคะ เราก็ได้เกือบเต็มกระบอกนี้แล้วค่ะ จะเต็มกระบอกเราก็ไปเทใส่ถัง น่าจะประมาณ หกเจ็ดกระบอกนะคะ ก็ ถังหนึ่งถังหนึ่งนี่น่าจะประมาณ หกเจ็ดกิโลกระบอกหนึ่งนี่อาจจะประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ประมาณนั้นเนาะ โอ้ย ถ้าเดี๋ยว ลองตั้งกล้องไว้นะคะ ไม่รู้ว่า มองเห็นหรือเปล่าพอดีถือกล้องเก็บไปด้วยไม่ถนัดเนาะ เหมือนเก็บถั่วบ้านเราเลยค่ะ <laughs> ถ้าคนต่างจังหวัดเคยเก็บถั่วนะ อันนี้ก็เหมือนเก็บถั่วเลยค่ะ เกี่ยว เกี่ยวถั่ว มาสมัยก่อนนี่ยังใช้เครื่องสานี้ไม่เป็นนะคะ ใช้มือเก็บเอา กว่าจะได้นะคะ แต่ละ ถังแต่ละลูกนะ เก็บทั้งวันนะคะ อันนี้มีเครื่อง อันนี้ช่วยเกี่ยวก็ สะดวกขึ้นค่ะ ดกมากเลยค่ะ ป่าแห้งๆแบบนี้ก็ เก็บง่ายนะคะ เก็บไปก่อนแล้วค่อยไปทำความสะอาดเอาพวกใบไม้เอาหญ้าออกทีหลังเนาะ ตอนนี้เราเก็บไปก่อนนะคะ ไม่เป็นไร ปีนี้มี คนไทยมา เก็บผลไม้ป่า เก็บของป่าขายเยอะนะคะ ปีนี้ ก็จะขายยากนิดนึง เพราะว่า <laughs> ปีนี้มีคนขายเยอะนะคะ พี่ๆน้องๆ มาเก็บ ผลไม้ป่าสวีเดนกันเนาะช่วงหน้าร้อน ได้เงิน เต็มเต็มถังเต็มกระบอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเทใส่ถังก่อน นี่นะคะ ถังของเรา <laughs> ใบไม้เยอะเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะ ใบไม้แห้งๆอย่างนี้ทำความสะอาดไม่ยากค่ะ แต่ถ้าฝนตกนี่ ใบไม้เปียก เมื่อเช้านี้อ้ำมาถึงป่าตอน เจ็ดโมงครึ่งนะคะ เจ็ดโมงสี่สิบ เราเริ่มตักเดี๋ยวสัก สิบเอ็ดโมงก็ต้องตักแล้วค่ะ เพราะว่า ต้องเตรียมตัวไปทำงานต่อเนาะ เจ็ดโมงครึ่ง แปดครึ่ง เก้าครึ่ง สิบครึ่ง สามชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้บลูเบอร์รี่กี่กิโลนะคะ อย่างนี้ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ แดดออก บางคนเก็บเก่งๆ วันละเป็นร้อยสองร้อยโลเลยนะคะ อันนี้อ้ำเก็บแบบ เราเก็บแบบ เรื่อยๆนะคะ <laughs> ก็ สองถัง สองถังสามถังเนาะ ถ้ามีเวลา ถังหนึ่งก็ประมาณ หกเจ็ดกิโลนะคะ วันหนึ่งถ้าได้ประมาณยี่สิบโลก็โอเคอยู่ ดกๆแบบนี้นะ นี่ลูกใหญ่สวยค่ะ สวยมาก มองเห็นกันหรือเปล่าเนาะพี่ๆน้องๆค่ะ ถือกล้องไม่ถนัดนะคะ เก็บบลูเบอร์รี่ ขออนุญาตตั้งกล้อง ให้ชม สถานการณ์ ชมวิวในป่ากันนะคะ วันนี้ไม่ได้เดินเก็บเห็ด ดกมากเลยค่ะ บลูเบอร์รี่นี่ถ้าขายตอนนี้นะคะ หนึ่งกิโลนี่ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยบาทนะคะ หนึ่งกิโล ประมาณสองร้อยบาทได้อยู่ อันนี้กลัวฝนจะตกนะคะ มองเห็นกันหรือเปล่าเนาะ ไม่ได้เดิน ดูเห็ดเหมือนเหมือนเวลาเก็บเห็ดนะคะ อันนี้มองไม่ค่อยเห็นลูกบลูเบอร์รี่สักเท่าไหร่ ถือกล้องไม่ถนัด ทนทนดูไปหน่อยนะคะ ใครสนใจอยากดูบลูเบอร์รี่เนาะ ว่าเขา อยู่สวีเดน วิธีการเก็บเอ่อลูกบลูเบอร์รี่ เขาทำยังไงกันเนาะ สนใจอยากรู้ ใครสงสัย วิถีชีวิตของการเข้าป่าที่ประเทศสวีเดนนะคะ สนุกค่ะ สนุกดี ถ้าไม่มีเห็ดไม่มีบลูเบอร์รี่ให้เก็บนี่ เหงาแย่เลยค่ะ อยู่สวีเดนนะคะ ทำแต่งานนะ เข้าป่า ก็สนุกไปอีกแบบค่ะ ได้เงิน หนึ่งกระบอกนี้ก็น่าจะประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ถ้าเป็นหนึ่งกระบอกนี้ แต่อ้ำกระโดดไปกระโดดมานะคะ หาตรงที่มันแบบ ลูกใหญ่ๆ <laughs> ลูกใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าป่านี้เยอะมากเลยค่ะ บลูเบอร์รี่เยอะมากเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ มือใหม่หัดทำคลิปค่ะ เก็บบลูเบอร์รี่ เก็บเห็ด ขายอยู่สวีเดนนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะจะมาเก็บลิงงอน วันนี้ถ้ามีเวลาก็จะเก็บลิงงอนด้วยนะคะ นี่เกือบเต็มแล้วค่ะ เกือบเต็มกระบอกแล้ว เต็มกระบอกนี้น่าจะประมาณหนึ่งกิโลนะคะ อันนี้เราลูด ลูดเอาลูกมันออกมานะคะ มันเป็นเครื่อง เป็นเครื่องตักเนาะ เราค่อยๆตักนะคะ ถ้างั้นลูกมันแตกนะคะ ลูกมันแตก ลูกมันเละ จะไม่สวยนะคะ นี่เราค่อยๆ ค่อยๆตัก ค่อยๆเกี่ยวขึ้นมานะคะ เกือบเต็มแล้ว มองเห็นกันหรือเปล่า เก็บบลูเบอร์รี่ไม่สนุกเหมือนอาจจะไม่สนุกเหมือนเก็บแบร์นะคะเวลาถ่ายคลิปก็ ดูอาจจะดูไม่ถนัด ไม่ อ่าไม่เหมือนตอนเก็บเห็ดนะคะไม่ใช่ เมื่อกี้พูดผิด เก็บบลูเบอร์รี่อาจจะไม่สนุกเหมือนเก็บเห็ดนะคะนี่เต็มเต็มแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาไปเท เอาไปเทใส่ถัง ถังของเรา นี่นะคะ สองกระบอก นี่นะคะลูกบลูเบอร์รี่ อ่าเราไปดูตรงที่มัน ลูกใหญ่ๆดกๆสิ บางต้นมันก็เตี้ยนะคะ ก็เก็บง่าย ถ้าลูกมันใหญ่เนาะ แต่บางต้นก็สูง แต่รกนิดนึง เราจับ ต้นมันขึ้นมานะคะที่มันล้มอยู่นะ นี่นะคะ ลูกบลูเบอร์รี่ ลูกสวยมากเลย ขยับกล้องนิดนึงนะคะ เห็นกันไหมเอ่ย ตรงนี้ดกมากเลยค่ะ แต่ว่า ใบมันก็เยอะด้วยนะคะ ต้องค่อยๆ เกี่ยวขึ้นมานะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะตรงนี้ ขออนุญาตนะคะ กล้องอาจจะมองไม่เห็นลูกบลูเบอร์รี่นะ ต้องค่อยๆเกี่ยวนะคะ เดี๋ยว ลูกมันจะเละเนาะ นี่นะคะ จะให้ดูลูกบลูเบอร์รี่นะคะ คือมันอยู่ แบบนี้นะคะ คือแบบ ลูกใหญ่มากนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ลูกใหญ่มากเลย คือมันมันจะล้มๆอยู่นะคะ เนี่ย เยอะมากค่ะเนี่ย ลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวอ้ำจะขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ต้องต้องรีบ ต้องรีบเก็บแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เราจะได้ วันนี้กี่กิโล อุ้ยลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเนาะ ถือกล้องไม่ถนัดเลยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อันนี้คือป่าบลูเบอร์รี่นะคะ นี่นะคะ สามกระบอกของเราได้เท่านี้ เดี๋ยวเราจะเก็บกันต่อนะคะ โอ้ดูลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะ อืม ดกมากนะคะเนี่ย ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ลูกใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บต่อเลยนะคะ นี่นะคะพี่น้องทุกๆคน สามชั่วโมงของเรา <laughs> ได้สองถังนะคะ น่าจะประมาณ สิบสี่ สิบห้ากิโลนะคะ ถ้าขายก็คิดเป็นเงินไทยน่าจะประมาณ สามพัน บาทนะคะ ตอนนี้ต้องรีบกลับแล้วเพราะว่าจะต้องไปทำงานเนาะ เสียดายมากเลยค่ะ ไม่มีเวลาอยู่เนาะ เพราะว่าบลูเบอร์รี่เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บใหม่ นี่สวยมากเลย นี่เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะ แล้วก็ขายส่งให้ลูกค้าเนาะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นคลิปเพิ่งทำคลิปทำช่องใหม่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย